โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
ครับงั้นหมอขอตัวก่อน
พี่วิทย์ หมอเอกพงศ์เป็นคนผ่าตัดให้พี่เหรอ
อืม ใช่สิ ก็ หมอเอกพงษ์ไง
ฉันว่าไม่ใช่นะพี่
หมายความว่าไงพี่ชาย
คือ วันนั้นฉันเข้าไปในห้องหมอการอะ
ฮะ เข้าไปทำไมอ่ะ
ก็ ฉันอยากแก้แค้นให้ย่า
นี่อย่าบอกว่าพี่ชาเป็นคนที่
ไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ทำนะ ฉันบังเอิญไปได้ยินเขาคุยกันน่ะ ว่าเขาจะให้หมอคนหนึ่งมาผ่าตัดให้พี่ แทนหมอเอกพงศ์
แล้วทางวิทย์ล่ะ
ผม ให้ไปนอนรอในห้องผ่าตัดแล้วครับ
เคสนี้ผมขอผู้ช่วยพยาบาลกับวิสัญญีแพทย์แค่นั้นพอ
หมอคนนั้น ดูมีอายุเยอะกว่าหมอเอกพงศ์นะ
ถ้าไม่ใช่หมอเอกพงศ์แล้วจะเป็นใครอ่ะ นี่ แล้วที่พี่ชาบอกว่าแก่กว่าเพราะว่าพี่ชาเห็นหน้าเขาเหรอ
ฉัน เห็นแค่แวบๆอะ แต่ไม่ใช่หมอเอกพงศ์แน่ๆ
ทำไมถึงไม่เคยมีใครบอกผมเรื่องนี้เลย